สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ Ford Ranger อยู่พบปัญหาในเรื่องของไฟที่ไม่สว่าง วิธีการแก้ไขของไฟตัวนี้แก้ไขอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใคร นี่มันไม่ใช่เสียงของผมเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ Ford Ranger อยู่พบปัญหาในเรื่องของไฟที่ไม่สว่าง วันนี้เนี่ยผมพามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าวิธีการแก้ไขของไฟตัวนี้แก้ไขอย่างไร ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าเลนเดิมที่มาจากโรงงานนะครับหน้าเลนจะขุ่นไม่เคลียร์เลนและเลนมีขนาดเพียงแค่ สองจุดห้า นิ้วเท่านั้น ระบบไฟเดิมที่มาจากโรงงานนะครับเป็นฮาโลเจนซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะครับฮาโลเจนก็คือหลอดไส้นั่นเองถ้าคุณใช้ระยะเป็นเวลานานๆปีสองปีผลเสียของมันก็คือ reflector ละลายโคมเหลืองโคมหมองโคมช้ำและที่สำคัญไฟไม่สว่างปัญหาของผู้ที่ใช้รถรุ่นนี้ส่วนใหญ่ก็คือไฟไม่สว่างเดินทางออกต่างจังหวัดตอนกลางคืนแทบเหมือนไม่ได้เปิดไฟ วันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นเลน laser light และมาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าก่อนหน้าของการติดตั้งนะครับเราวัดค่าแสงได้เท่าไหร่หลังจากการติดตั้งไปแล้วนะครับวัดค่าแสงได้เท่าไหร่เราวัดในระยะ เจ็ดจุดห้า เมตรระยะที่มาตรฐานและมีเครื่องตั้งระดับไฟจากกรมขนส่งทางบกเป็นเครื่องตัวเดียวกับตรอรับรองได้ว่าระดับไฟของคุณจะถูกต้องถูกกฎหมายไม่แยงตาแน่นอนเดี๋ยวมาดูนะครับว่าติดตั้งระบบไฟ laser light ตัวใหม่เข้าไปจะผ่านเกณฑ์มาตรฐานของทางศูนย์บริการของเราไหม และที่สำคัญนะครับ Ford Ranger ตัวนี้นะครับสามารถที่จะตกแต่งไฟให้สวยงามและนำไปใช้งานได้จริงหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของไฟ Mustang ตัวนี้เนี่ยเป็น สาม ดี ดีไซน์สวยงามทุกมิติทุกมุมมองตัวนี้เป็นงานลิขสิทธิ์ของทางศูนย์บริการของเราที่เดียวเท่านั้นเรามีใบสิทธิบัตรและลิขสิทธิ์ถ้าผู้ชมนะครับกลับไปดูผลงานของเรานะครับตั้งแต่ สี่ห้า ปีก่อนจะเห็นว่าเราเป็นผู้ออกแบบระบบไฟ Mustang ตัวนี้และมีไฟวงแหวนและไฟ Blue Daylight Bright Daytime มีไฟเลี้ยววิ่ง dynamic เพิ่มเติมเข้าไปไฟ Daytime นะครับจะเป็นเส้นล่างที่เรียงรายยาวอยู่ด้านล่างระบบ welcome เวลาสตาร์ทรถนะครับจะมีไฟวิ่งแล้วก็มี Daytime ซึ่ง Daytime เนี่ยจะใช้ร่วมกับไฟวงแหวนไฟ Mustang สามอย่างนี้นะครับประกอบเข้าด้วยกันเวลาเราใช้งานกลางวันประโยชน์ของมันก็คือเวลาเราขับรถอยู่คันด้านหน้าเราเปลี่ยนเลนนะครับซ้ายขวาเวลามองกระจกหลังหรือมองกระจกข้างมาเห็นรถเราอยู่เขาก็จะรู้สึกระวัง และตกใจไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเลน นี่แหละคือประโยชน์ของไฟ daytime ในต่างประเทศนะครับเขามีตัวเลขออกมานะครับว่าสามารถลดอุบัติเหตุได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว หรือในบ้านเรานะครับที่บอกว่าให้เปิดไฟหน้า ให้มอไซค์เปิดไฟหน้าขับตอนกลางวันรณรงค์กัน แต่จริง ๆ แล้วนะครับในมาตรฐานรถยนต์รุ่นใหม่ๆ มีไฟ daytime มาแล้ว และรถคันที่ไม่มีไฟ daytime มาจะทำอย่างไร ก็มาทำแบบนี้ได้เลยครับ ได้ทั้งในเรื่องของการใช้งานและดีไซน์ที่สวยงาม เดี๋ยวไปชมความสวยงามของคันนี้กันเลยนะครับ